泰文 紡織厂 โรงงานทอผ้า 线 ด้าย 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 红线 ด้ายแดง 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 白线 ด้ายขาว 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 粉红线 ด้ายชมพู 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 剪刀 กรรไกร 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 缝纫机 จักรเย็บผ้า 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 电动缝纫机 เครื่องจักรไฟฟ้า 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 针 เข็ม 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 珠针 เข็มหมุด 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 双面胶 กระดาษกาวสองหน้า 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 过来这里 มาตรงนี้ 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 修理 ซ่อมงาน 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 修理工作 ซ่อมงาน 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 上面 ข้างบน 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 下面 ข้างล่าง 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 旁边 ด้านข้าง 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 普通鸭脚 ตีนผีธรรมดา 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 笔 ปากกา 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 纸张 แผ่นกระดาษ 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 税金 ภาษี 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 不用拉 ไม่ต้องดึง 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 别拉 อย่าดึง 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 不要拉 อย่าดึง อย่าดึง อย่าดึง。
线轴 กระสวย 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 尺 ไม้บรรทัด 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 检查工作 ตรวจงาน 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 缝纫 เย็บผ้า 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 缝纫这个 เย็บอันนี้ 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 不要 ไม่เอา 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 换掉 เปลี่ยน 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 换工作 เปลี่ยนงาน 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 继续工作 ทำงานต่อไป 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 去拿工作 ไปเอางาน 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 เอา可以讲说หยิบหยิบ就是拿起来ไปหยิบงาน也可以看这个 ดูอันนี้ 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 今天要加班 วันนี้ต้องทำโอที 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 加班 โอ ที โอ ที โอ ที 没有加班 ไม่มีโอที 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 没有休假 ไม่หยุดงาน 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 去喝水 ไปดื่มน้ำ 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 休息还是休息 พักเบรก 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 吃饭时间 เวลากินข้าว เวลา时间 กินข้าว 吃饭 เวลากินข้าว 来上班 มาทำงาน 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 缝枕头 เย็บหมอน เย็บ缝枕头หมอน เย็บหมอน 缝床单 เย็บผ้าปูที่นอน เย็บ就是缝床单ผ้าปูที่นอน เย็บผ้าปูที่นอน เย็บผ้าปูที่นอน 坐下 นั่งลง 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 坐在这里等 นั่งรอที่นี่ นั่งรอที่นี่ นั่งรอที่นี่等一下 รอก่อน รอก่อน รอก่อน还是可以讲เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว先等一下 รอก่อน รอก่อน รอก่อน先就是ก่อน关冷气 ปิดแอร์ ปิดแอร์ ปิดแอร์冷气就是แอร์关灯 ปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟ开灯 เปิดไฟ เปิดไฟ เปิดไฟ去坐在缝纫机 ไปนั่งที่เครื่องจักรเย็บผ้า ไปนั่งที่เครื่องจักรเย็บผ้า ไปนั่งที่เครื่องจักรเย็บผ้า清干净 ทำความสะอาด ทำความสะอาด ทำความสะอาด借我一下 ขอฉันยืมหน่อย ขอฉันยืมหน่อย ขอฉันยืมหน่อย做完了吗 ทำเสร็จหรือยัง ทำเสร็จหรือยัง ทำเสร็จหรือยัง做完了 ทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้ว写เขียน เขียน เขียน记录时间 บันทึกเวลา บันทึกเวลา บันทึกเวลา还是可以讲说เขียนเวลา เขียนเวลา就可以意思一样差不多。画画工作 วาดงาน วาดงาน วาดงาน小型鸭脚鸡 ตีนผีคิ้วเล็ก ตีนผีคิ้วเล็ก ตีนผีคิ้วเล็ก大型鸭脚鸡 ตีนผีคิ้วใหญ่ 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 ตีนผีคิ้วใหญ่。